ฮุกขวา อัปเปอร์คัตซ้าย หมัดเข้าไป โดนอีกชุดขย่มข้างเดียว
สนับสนุนโดย รักน้ำ เพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
ช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7สีวันนี้ย้อนไป7ปีที่แล้วครับ11มิถุนายน2560เป็นการชกคู่แรกของรายการครับเป็นการแก้มืออีกครั้งหนึ่งกางเกงสีแดงนี่สามกอสบุญเยี่ยมตอนนั้นอายุ16ปีครับจากจังหวัดบุรีรัมย์หันหลังนี่นะครับโอ้โหแทงเข่าพบกับกรเพชรพญาไทจากนครสวรรค์อายุมากกว่า1ปีครับ114ปอนด์วันนั้นอาจารย์สมคิดยาลืมญาเป็นกรรมการบนเวทีเป็นมวยขวาด้วยกันทั้งคู่สามกอแดงเคยชนะคะแนนมาเมื่อ2เดือนก่อนหน้าที่จะชกครับเมื่อ7ปีที่แล้วเพราะฉะนั้นเป็นการล้างตาครับก่อนเป็นมวยที่สูงยาวเข่าดีเป็นมวยเข่าดีด้วยกันทั้งคู่แต่ว่าจังหวะฝีมือชั้นเชิงเท่านั้นแหละครับเอามาการเป็นการชกครั้งแรกของกางเกงสีแดงครับสามกอล้างแขนอุ้ยแม่จับกระชากลูกนี้ครับทำได้สวยครับก่อนโอ้โห4ทีอุ้ยแม่กดคอกระชากของกรทำได้สวยเอาล้างตาครับเคยแพ้มาเอาสามกอว่ายังไงสามกอตัวเตี้ยกว่าโอ้โหโดนแทงแล้วคาค้ำไว้ด้วยแม่สู้ครับตีสู้ตีสู้กันอีกแล้วเอาสงครามเข่าขวางแล้วก็ตี ดันไม่ต้องอย่างอื่นแล้วครับโอ้ยนี่แหละครับการแก้เกมเข่าแม่กอตีแล้วก็คาไว้เลยกระชากแล้วก็ตีเข่าแหลมแหลมโอ้ยตีจนหมดยกเลยครับอ่ะมาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7สีโอ้โหเกมเข่าหมัดลูกนี้ครับฮุกขวาของสามกอโอ้ยกรสับศอกคืน แล้วก็ลูกจังหวะปากเข้าไปโอ้โหเต็มขมับเลยครับกลับมาชมกันต่อครับแม่มวยมันๆสนุกสนุกอย่างนี้เอาละครับใช้หมัดลุยแล้วสามกอนี่แม่3ยกนี่บอกว่าเป็นรองเพราะฉะนั้นต้องเดินแล้วครับสาวมาใส่อุ้ยมาเป็นชุด1 2 3 4 5โอ้โหประเคนหมัดแล้วครับไม่สนแล้วครับ สามยกนั่นโดนเข่ากินน่วมเลยครับอ้าวไต่สกัดครับก่อนนี่แหละครับมวยฝีมือแม่การแก้หมัดต้องใช้เตะสกัดจับได้ก็ต้องตีตีสู้กันครับมาดึงว่าพยักหน้าสามกอพยักหน้ามาบอกว่ามาทะกันเดินเข้ามาเตะขวาเข้าไปก่อนสาดขวาโดนสาดซ้ายหน้าอูสับศอกเตะซ้าย ดูเลยครับการแก้การโอ้ยใช้อาวุธใส่กันเต็มๆโอ้โหกระชากเตะเลยครับสามกอเอาปามตีล็อกตีโอ้โหดูดิครับไม่มีการหยุดเลยนี่ยก4ไปถึงยกที่4ครับท่านผู้ชมครับเตะซ้ายหมัดไป โอ้โหมาเป็นชุดเลยครับเอาแล้วก่อนเริ่มแล้วครับสามกอแผ่วไปหรือเปล่าโดนเตะครับ อ้าวโอ้ยโดนลงโทษแม่วืดอย่างนี้ครับโดนลงโทษเลยครับฟิลโก ขวางขวางแล้วก็ตีโอ้โหดูนะครับอัดไปอีกดอกหนึ่งอ้าวโอ้โหน้ำมันหมดถังหรือเปล่าโอ้โดนอีกแหลมแหลมอีก2ที3ทีหมดยุติการชกเลยโอ้โหนี่แหละครับแม่ล้างตาได้สำเร็จครับกรเพชรพญาไทวันนั้นครับแม่กระชากตีโอ้โห แม่มวยเข่าหยอดสามกอมาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7สีครับล้างตาสำเร็จครับหมัดจะใช้หมัดนะครับที่จะพิชิตให้ได้แต่สุดท้ายแล้วครับแม่กรแกจับตีเนี่ยล็อกตีแน่นเลยครับปักเข้ามายัดไส้เข้าไปเต็มๆง้างเข้าไปเข่าแหลมแหลมคมๆวันนี้เวลาหมดเวลาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ